สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ วันนี้ก็แน่นอนว่ามีคิวของ ILdyra นะครับ หรือน้องแว่นนั่นเองนะฮะ ก็ ทุกคนก็อยากให้ผมรีวิวเร็วๆเหลือเกินนะ ผมรู้สึกว่ามันยากเนาะก็เลยคงอยากให้รีวิวกัน ก็วันนี้ผมก็มานั่งดู ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับผมก็พบว่ามันก็ยากจริงอะแหละ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรื่อง ILdyra เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องตั๋ว MR เมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ ผมได้เวลาว่าคิดผมไปนั่งคิดเนาะคิดมาว่าผมควรจะขายมันสักหน่อยดีกว่าฮะ คือในราคาของมันนะครับมันเป็นราคาที่ดีมากๆเป็นอีกหนึ่งดีลที่ดีมากๆนะครับในช่วง1 week นี้ผมจะไม่จั่ว50 เพชรแล้วนะครับผมจะมาจั่วไอตั๋วนี่ทุกวันแทนนะครับแล้วก็อันนี้นะครับถามว่าถ้าใครเป็นสายเติมบ้างควรจะซื้อไว้บ้างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคิดกันดีๆนะครับในราคา600 เพชรเนี่ยคุณสามารถได้การันตี UR 1อัน1ตัวแน่ๆนะแล้วก็ ยังได้ MR unit อีก 9 ตัว 10 ตัวแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็มองว่าดีกว่าคุณไปจ่าย 2,000 เพชรแล้วได้อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ได้อันเนี้ยได้ MR unit 10 ตัวแน่นอนนะครับ แถมยังแถมของอื่นอีกมากมายเลยฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าใครคิดจะเติมนะครับ ก็เติมอันเนี้ยคุ้มนะครับ ซื้อไปเถอะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปจั่วกันนะครับ ผมซื้อมา 10 ใบแล้วก็รวมจั่วฟรีด้วยอะไรด้วยเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูILdyra กันนะครับ ILdyra นี่ ขอ ผ่านเว็บนะครับ เพราะว่าผมเองยังไม่มีตัวฮะ <laughs> มันก็นิดนึงครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ายังไงดีนะฮะ ก็สำหรับ ILdyra นี่คือ อาชีพใหม่คือนักคำนวณนะครับ Spell Blade แล้วก็ Black Mage นะฮะเรามาดู Thrustmaster ของนางก่อนครับ เป็นเสื้อนะครับ เสื้อก็ที่บวก HP 300 นะครับ แล้วก็สปิริต10 นะครับ แล้วก็บวกcri evade ครับ 12 ซึ่งถามว่าดีไหมบอกตรงๆว่าไม่ดีครับ stat แต่ skill มันดีมากๆเลยครับ เพราะว่า มีโอกาสที่ทำให้เกิด Quicken นะครับ1 turn ซึ่งอันนี้ครับมันเร่ง ทีมเราได้มากๆเลยครับ มันเป็นการแถมอะไรที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าจะต้องยอมแลกกับ stat กับ defense ที่หายไป แต่ว่าก็เป็นหนึ่งใน TMR ที่ดีมากๆอันหนึ่งนะครับผมก็เชียร์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเนื่องจากว่าเราเห็นILdyra เป็น spell base นะครับเรามาดู resistance ของนางกันก่อน เนื่องจากนางเป็นธาตุน้ำครับ นางก็ชนะทางธาตุไฟที่มีอยู่น้อยนิดและแพ้ออรันดูกับเฟเดริก้านะครับ นี่คือข้อเสียข้อใหญ่ของนางเลยฮะ แล้วนางแพ้การโจมตีทุกชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าจริง ๆ แล้วตัวของILdyra นี่ค่อนข้างจะเป็นตัว พอเป็น spell base นะครับ ก็เลยกลายเป็นนักเวทที่กึ่งไปทางแทงเวทนะฮะเหมือนนึกออกไหมว่าคิวเฟ่เป็นนักเวทที่ tank physic แต่ILdyra เนี่ยเป็นนักเวทที่แทงเวท ประมาณนี้นะครับก็เลยโอเคมันก็เป็นคนละ role กันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่า skill ของตัวILdyra เองเนี่ยบอกเลยว่ายากครับทำไมถึงเรียกว่ายาก เพราะว่ามันมีเรื่องของการคำนวณหารตัวเลขเข้ามาเกี่ยวนั่นเองฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ปกติแล้วผมจะพูดถึง skill support สีเขียวที่หลัง แต่อันนี้ผมต้องพูดก่อนนะฮะ เพราะว่ามันพิเศษกว่าคนอื่นเลยฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็คืออันแรกที่คุณควรจะต้องใช้แน่นอนครับ คือ skill นี้นะฮะ เลเวล4 to level 3เนี่ยคืออะไรคือมันจะเปลี่ยนจาก skill ที่ตอนแรกเนี่ยคุณมีอยู่เนี่ยมันจะเป็นเลเวล4 Water กาไอ้คำว่าเลเวล4 Water กาเนี่ยคืออะไร ถ้าคุณเล่น Final Fantasy มาตลอดคุณจะรู้ว่ามันคือ skill ที่เอาไว้หารตัวเลขเลเวลของศัตรูนะครับ แล้วถ้าหารลงตัวถึงจะเกิดผลพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้น เลเวล4มันหาร 99 ไม่ลงตัวครับ แต่เลเวล3มันหาร 99 ลงตัวครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ skill Water กากับ Water ล่าของคุณนะครับ ที่เป็น skill เลเวล4 Water กา Water ล่าอยู่ข้างล่างนะฮะอันนี้นี่เนี่ยครับ Water กาแล้วก็ Water ล่าอยู่ไหน Water ล่าอยู่ข้างล่าง ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะ Water ล่าแต่ Water กาได้ใช้ ควรจะใช้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณจะคาดหวังว่าจะไปสู้กับคนเลเวล 99 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น skill แรกที่ควรจะใส่ก็คือจะเป็นเลเวล4 to level 3 Water กานะครับ อันนี้ต้องใส่แน่นอนครับ 1 อันนะฮะ อีกอันนึงนะครับ ผมอาจจะเลือกระหว่าง Magic Up กับ High 3 to High 2 นะครับ ทีนี้ประเด็นคือ High 3 to High 2 เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ยากในความคิดผมนะฮะ คือมันจะไปหารศัตรูที่อยู่สูงกว่าเราหรือต่างระดับกับเรา2 High อะครับ ซึ่งมันอาจจะมีน้อยนะครับ แต่ว่า ในด่าน war ด่านใหม่เนี่ยครับ มันก็ตั้งใจทำอะไรแบบนี้มาเพื่อให้ ILdyra ใช้งาน skill นี้ง่ายขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมี ILdyra แล้วจะเอาลง war ก็ใช้อันนี้ก็โอเค แต่ว่าถ้าใครไม่มีแล้วอยากคิดไม่คิดมากก็ใส่ Magic Up Level 1 ไปเลยฮะ แล้วก็ <laughs> ไอ Magic Up Level 1เนี่ยผมเคยสงสัยมานานมากเลยเอาผมก็มารู้ทีหลังว่ามันเป็นการ reference ของ level 10 Final Fantasy 14 ฮะ มันคือ skill trait นั่นเองฮะที่ได้ตอนเลเวล1แต่อัพแล้วไม่กลายเป็นเลเวล3 20 ด้วย เพราะว่ามันบอกว่า Magic Up ได้ตอนเลเวล1ฮะ <laughs> อันนี้อัพให้เต็มไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมแนะนำว่าใช้เลเวล4 to level 3กับ Magic Up นะครับ ก็คืออันนี้ครับ มันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วฮะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าคุณอยากจะลองใช้อันนี้ก็โอเคนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไง ส่วน Providence of Fire นี่ก็ ถ้าจะไปสู้กับเลนก็ใส่ก็ได้ครับ แต่ว่าอยากจะเอาไปแทงเวทที่เจอต่อไปท่านมีนักเวทธาตุไฟเยอะก็คืออนาคตก็คือคีโตนนั่นเองครับคีโตนว่ายน้ำแล้วก็เลนนะครับ ถ้ามันเป็น แล้วก็เจอตัวธาตุไฟที่มากกว่านี้อย่างเช่นลัวท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วจะเอาไปสู้ก็ใส่อันเนี้ยก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี้ต่อนะฮะโอเคสำหรับ skill counter ก็พูดเลยแล้วกันครับ skill counter ก็อยากให้ใช้ Damage Distribution นะครับมันก็เป็น skill ที่ดีนะครับมากกว่า Magic หรือจะใช้ Magic Counter ก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันมีดูด HP ด้วยมันก็ช่วยได้นิดนึงอะครับถ้าตัวเรายังไม่ตาย ก็ดีครับ ก็เลือกเอาครับ ชอบอันไหนมากกว่ากันครับ ส่วนตัวผมไม่ชอบ Magic Guard นี่ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ คือในปัจจุบันน่ะจะเจอทีมเวทล้วนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะโอเค เรามาว่าถึงเรื่อง skill หลักกันก่อนไอ้ตรงเนี้ยมันอ่านแล้วงงๆเพราะอะไรเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากเราใส่ mastery สีเขียวนะครับ เนี่ยเรามาดูอันนี้ก่อน High Base Water นะครับ ก็คืออันเนี้ย <laughs> คืออันเนี้ยมันคือมันคูณ จำนวนความสูงที่แตกต่างกันระหว่างเรากับศัตรูนะครับ ก็คือยิ่งสูงต่างกันเท่าไหร่ก็จะบวก 5%ต่อความสูงนะครับ เพราะฉะนั้นมันสตาร์ทที่มันสูงสุดที่บวกได้สูงสุด 80% ก็คือ 121 บวกได้ 80 แต่มันไม่ถึงหรอกฮะ เพราะว่าไม่มีตัวไหน high ต่างกับเรา 16 หรอกฮะ <laughs> มันก็คงต่างกันแค่ประมาณ บวกแค่ประมาณ 10-20%เท่านั้นเองฮะ ก็ถามว่าอันนี้ต้องใช้อยู่แล้วไหมก็คงต้องใช้นะครับ ทั้งเคียวทั้ง water นะครับ เพราะฉะนั้นในนักคำนวณเนี่ยทำไมถึงเก่ง เพราะว่ามันเป็นทั้ง nuker tank แล้วก็เป็น healer ได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถปั้นไปทางแทงเวทเพราะมี spell base ได้ด้วยนะฮะถามว่าผมแนะนำให้ใช้ job รองอะไร ผมอยากจะบอกว่าผมจะแนะนำให้ใช้ อันนี้นะ แต่ให้แนะนำให้เป็นอันนี้นะครับ เป็น spell base นะครับ แต่ว่าให้ปิด taunting spell ทิ้งนะครับ เพราะว่าตัวนางเองเนี่ยไม่มี buff อะไรเลยฮะ แล้วก็จะทำให้นาง AP อาจจะไม่พอได้ เพราะนั้นอาจจะต้องยอมใช้resist magic อะไรอย่างเงี้ยมาแทนมาใส่นะครับ เพื่อเอา buff AP นะครับ โอเคนะครับ ส่วน water base นี่ก็เป็น magic เป็นอะไรหมดเลย อันนี้มันอาจจะเป็น slash เพราะนั้นก็ถามว่าตั้งอันนี้แล้วปิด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 ให้หมดครับ แล้วใส่แค่ resist magic ก็ได้ครับ มันไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าถามว่าทำไมถึงควรจะปิดแล้วอันนี้ไม่จำเป็นหรอ ผมมองว่าอย่างนี้ฮะ ผมมองว่า ถ้าเกิดใครใช้ ใครคิดว่าอยากได้ debuff ด้วยนะ อยากได้ debuff ก็มันมี skill ที่ใช้ TP อยู่เหมือนกันนะ ก็คืออยากได้ debuff เนี่ยแล้วไม่แล้วใส่กระดิ่งให้นางแทนอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นตัวนี้ได้ครับ เป็นนักคำนวณก็ได้ครับ จะได้แต่ว่าไม่ต้องใส่เลเวล2นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยครับไอ้เลเวล3สู่เลเวล2เนี่ย disable เนี่ยเลเวล3มัน อ๋อ มันเป็น high มันเป็น high เพราะนั้น เอาผมพูดเถียขอโทษครับ อันนี้ผมดูผิดโอเค อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เหมือนที่บอกนะครับ มันใช้ยาก แต่ถ้าใครชอบจะลองใช้ดูก็ใช้ได้นะมันมี skill disable นะครับ มันมี skill เพิ่ม CT ครับ เปลี่ยน CT ให้ศัตรูหารกันหารไม่หารนั้น หารอ๋อ all unit นะครับ ก็คือรวมศัตรูด้วยแหละ ก็คือทั้งเพื่อนเราทั้งศัตรูทั้งอะไรเนี่ยเฉลี่ยCT ให้เท่ากันนะครับ ถามว่าดีไหมผมก็มองว่าเออ อันนี้ต้องไปลองใช้ดูว่ามันจะดีหรือไม่ดีกันแน่นะฮะโอเค เราย้อนกลับมาดูข้างบนก่อนผมก็ยังแนะนำให้เป็น spell base อยู่ดีอะใช้ resist magic อะอาจจะดีกว่าจริงๆนะโอเค อันนี้ก็ skill heal เนี่ยครับ ต่อให้มันหารความสูงไม่ลงตัวยังไงก็ตามยังไงมันก็ยัง heal ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าพอหารไม่ลงแล้วไม่เกิดผลนะครับไม่เกี่ยวนะครับ คือเกิดผลแต่ว่ามันจะบวกผลมากขึ้นถ้ามันหารลงตัวเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ skill high เปลี่ยน high 3เป็น high 2เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ แต่ผมเชียร์เลเวล4ไปเลเวล3นะ โอเคก็ Water ก้า up นะครับ Holy up นะครับ เพราะไอ้พวกนี้ยังไงก็ต้องใช้เป็น nuker เป็น damage nuke อยู่แล้วนะฮะ โอเคนะ อันนี้ up นะครับ Water เคียวนะครับเคียวล่า up ไปเลยฮะ Water ก้า up ไปเลยครับ Holy อันนี้คือ up หมดฮะ ไม่ได้ใช้แน่นอนครับ ส่วนถ้าใครอยากจะมาใช้เป็นนักคำนวณในกิก็ up skill หาร TP ด้วยครับ แล้วก็ up เนี่ยครับ Water ล่าด้วยครับ ก็ได้ใช้อยู่แล้วครับ ส่วน Disable ก็โอเคครับ แต่ว่า มันโอกาสติดมันไม่มากเท่าไหร่ มันก็แต่ว่ามันก็ช่วยได้นะครับ มันเป็นการป่วนสนามที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้เป็น spell base เพื่อเอา resist magic นะครับ เพื่อให้ตัวนางยืนอึดขึ้น มันก็โอเค แล้วมัน buff ง่ายด้วย เพราะมันไม่ต้องการ target เนี่ยฮะ มัน buff ตัวเองได้เลยฮะ ส่วน Black Mage ไม่ค่อยเชียร์นะครับ Black Mage ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ เพราะว่า skill ที่มีมากที่ nuke ก็มันมีมากพออยู่แล้ว แล้วก็ skill ที่คิดของ Black Mage ที่ให้มาเช่น Water ล่า Water หรืออะไรเงี้ยมันเป็น skill ยิงเดี่ยวที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าที่ข้อดีก็คือมี drain แต่ว่าก็ทั้งหมดก็ยังไม่น่าเล่นอยู่ดีฮะ ก็รวมๆก็คือไปเล่นเป็น spell base หรือว่าเป็น นักคำนวณดีกว่า แต่ผมก็ยังแนะนำ spell base นะฮะ ส่วน skill Limit Burst นะครับ เป็น skill ที่ไม่ได้ทำ damage นะครับ แต่เป็นการเพิ่ม CT นะครับให้เพื่อนนะครับ ซึ่ง มันจะคูณนะครับเขาว่า 400x นี่ก็คือเหมือนน่าจะเอา CT ที่มีอยู่ไปคูณ 400 แล้วเต็มไหมถ้าเต็มก็ได้ turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะบวก 2 ถ้าเลเวล99 บวก 200%ถ้าเกิดหารเลเวลหาร 3 ลงตัว ซึ่งก็คือเลเวล99 ก็ลงตัวอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็น skill ที่ หมู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะดีนะครับ มันควรจะดีแหละครับ <laughs> โอเคนะสำหรับตัว ILdyra เนี่ย พูดมาตั้งนานแล้วก็งงงวยไปหมดเลยนะครับ สรุปกันสั้นๆดีกว่านะครับ เรามาใช้อันนี้นะครับเลเวล4 to level 3กับ Magic Up นะครับ ที่ผมเชียร์นะ ส่วน f o r d i a n of Fire ก็คือขึ้นอยู่ว่าเราไปเจอใครนะครับ แล้วก็ ในเนี่ยครับ high 3 to high 2ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ แต่ก็ถ้าใครชอบก็เอานะครับ ส่วนสีฟ้านะครับMagic Counter กับDamage Distribution นะครับ เลือกเอานะครับ ชอบอันไหนมากกว่ากันก็เอาอันนั้นนะฮะส่วนอันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ อัพทุกอันนะฮะ อัพให้หมดไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเชียร์ให้เป็น spell base นะครับ แต่ปิด Taunting Spell นะครับ จะได้ไม่ดูดตัวเองเข้ามา ก็ปิด base ให้หมดเลยครับ เหลือไว้แต่ Resist Magic พอฮะ อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นฮะเพราะว่ามีทั้ง Holy มีทั้ง Water ก้าแล้วมันมากพอแล้วฮะแล้วมี Water ด้วยฮะ ไม่จำเป็นฮะ โอเคนะครับ ส่วน เรามาดู S ดูอาวุธกันบ้างอาวุธก็แน่นอนว่าต้องเป็นคาถาที่ให้ฟาร์มอยู่ตอนนี้ type magic นะครับ แล้วก็ armor ก็อยากให้ใช้ตัว armor ของนางเองฮะตัว Taskmaster ของนางเองนั่นแหละฮะ แล้วก็แต่ถ้าใคร ยังไม่มีจะใช้ Taskmaster ของซาเลียก็ได้ครับ มันก็ทำให้เป็นเวทแรงขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องประดับก็ไม่ว่าจะเป็นไอกระป๋องของ FFT หรือว่าจะเป็นแหวนเล็กซันไดลิงก็ตามใจแล้วขึ้นอยู่ว่ามีอะไรนะครับ Esper แน่นอนว่าดีที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็น เดี๋ยวผมเรียงใหม่ดีกว่าครับ ผมเรียงเลเวลเดี๋ยว ก็แน่นอนว่าต้องเป็นเนี่ยครับ นี่ฮะ เดียโบลอสนะครับลองมาก็จะเป็นชิวาลามูนะฮะแล้วก็ สายเวทอีกตัวหนึ่งที่บอกก็คือซาโบเทนเดอร์นะครับก็ดีนะครับก็ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับผมติดเรื่องโจโกโบแดงไว้เดี๋ยว จบ ILdyra ก่อนนะเดี๋ยวกลับมานะ คือถ้ามีก็เอาอันนี้นะครับเดียโบลอสดีที่สุดนะครับอัพบวก โจมตีเวทแล้วก็บวก magic ไปเลยฮะแล้วก็ลองมาก็ชิวาแล้วก็ลามูนะแล้วก็ซาโบเทนเดอร์ก็ได้ครับ ส่วนการ์ดก็แน่นอนว่าการ์ดที่สำหรับ ILdyra เนี่ยครับมันเป็นธาตุน้ำครับการ์ดที่ใช้งานได้ก็จะมีเพิ่มขึ้นก็คือการ์ดไซเรนนั่นเองนะฮะผมมีแต่ผมยังไม่ได้เอาไว้เพราะผมไม่มีตังค์ <laughs> ไหนนะการ์ดไซเรนผมเนี่ยครับอยู่นี่เลยฮะถ้าได้นะครับใช้ได้นะครับถ้าเกิดเราเล่นเวททั้งทีมแล้วเราจะใช้ตัวธาตุน้ำเพิ่มเราก็ใช้ไซเรนก็ได้ครับแต่ว่า basic พื้นฐานเลยจริงๆยังไงก็จำเป็นทอสโซกับลามูนะครับก็คือถ้ามีตัวเวท2ตัวก็ใส่ทอสโซตัวหนึ่งตัวหนึ่งใส่ลามูนะครับแต่ถ้ามีตัวเดียวเลยแนะนำให้ใส่ทอสโซก็คือใบนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับ MR ก็มันก็มีหลายใบนะครับก็คือ ใบนี้นะครับ ใช่ไหมใบนี้เนาะใบนี้สิ บวก Magic Up นะครับส่วนเรื่อง Casting Time ไม่ต้องไปสนใจนะครับก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยบอกครับอยู่ในหมวด Playlist Basic Play นะครับก็อันนั้นอาจจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะโอเคสำหรับ ILdyra เนี่ย ประมาณนี้แหละฮะเป็นตัวที่ยากนะครับเป็นตัวที่ยากแต่ว่าไม่ยากเกินไปที่จะใช้แล้วก็เป็นตัวที่เก่งติดอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอยู่มาสักพักหนึ่งนะฮะเพราะนั้นโอเคแหละโอเคแหละเป็นตัวที่ดีนะครับเป็นตัวที่ดีนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครมีใครอยากปั้นก็ปั้นเถอะครับเพราะว่ายังไงก็เป็น สาวแว่น <laughs> สาวแว่นของเราใช่ไหม <laughs> น่ารักเนาะ เอามาเล่นก็ดีอยู่แล้วครับผมขอรับของก่อนดีกว่า โอเคงั้นก็ เอาเรื่องโจโกโบแดงครับโจโกโบแดงอีกเรื่องนึงครับที่ติดไว้นะครับโจโกโบแดงเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะดู stat สิ agility 16 นี่เลเวลยังไม่เต็มนะครับแล้วก็ ผมก็อยากให้เอาโจโกโบแดงมาใช้กันนะครับเพราะว่า ถ้าพูดถึงว่าความดีงามของมันคืออะไรมันเป็นตัว MR นะที่แบบ เนี่ยดูดิ AP ก็30 HP ก็เยอะ AGI ก็เยอะ Attack ก็ไม่น้อยนะครับรวมๆคือดีหมดเลยนะครับไม่มีข้อเสียแทบจะไม่มีข้อเสียตรงไหนเลยฮะผมก็เลยแนะนำว่าดีแล้วก็บอร์ดข้างในก็ดีมากๆด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยมาดูกระดานข้างในบอร์ดข้างในเนี่ยครับมี slash attack ถึง 10% นะครับแล้วก็มีAttack นี่ครับทั้งหมด 15% นะครับ slash อีก 10 นะครับแล้วยังไม่พอนี่ยังมี missile range อีก 15% นะครับซึ่งมันดีมากๆเลยยังมี accuracy ด้วยมี evade ด้วย คือเป็นตัวที่แบบดีดีมากๆเพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าควรจะอัพไว้นะผมช่วงนี้ผมปั่นโจโกโบแดงอย่างเดียวเลยครับผมรู้สึกว่าตัวเขาเก่งมากๆเลยฮะต่อไปเดี๋ยวจะมีโจโกโบเหลืองด้วยโจโกโบเหลืองก็เก่งแต่รอมันมาก่อนแล้วเราค่อยว่ากันดีกว่าเนาะ โอเค เนี่ยพูดกันมากี่นาทีแล้วเนี่ย15นาทีแล้วครับ ถามว่า detail ของ ILdyra มัน ก็ยากนะ แต่ว่าถ้าใครได้มาจริงๆอย่าเพิ่งท้อกับการใช้นางอยากให้ฝึกใช้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูอันนี้กันดีกว่าครับ ในจั่วกาชาสำหรับวันนี้นะครับ โอเค ก็ step หนึ่งผมก็ไม่จั่วนะ รอบนี้คือผมจะเอาเพชรไปซื้อ shard ของอาเกียนนะครับ ผมยังขาดอีก4,000 เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวรอแจกมาแล้วก็จั่วครับ <laughs> เพศบทอันนี้ผมไม่จั่วเพศตรงนี้แล้วผมไปจั่วตรงนู้นดีกว่า ครับ แต่อันนี้มันเป็นตั๋วฟรีที่ได้รายวันนะครับ เราก็จั่วกันดีกว่านะฮะ โอเค วันนี้เพลงวันนี้ที่ใช้เป็นเพลงของทีน่านะครับ หรือเทอร่านั่นเองครับนางเอก Final 6นะครับ ก็สำหรับใครที่คิดถึงนาง ผมเองก็คิดถึงนางนะครับ ผมอยากให้เข้ามาในเกมนี้มากๆเลย แล้วก็อย่าใจร้ายกับผมเหมือนอาเกียสก็แล้วกัน <laughs> โอเคไป จั่วนี้กันดีกว่าครับ <laughs> เมื่อวานก็ มีคนมาพูดว่า ได้ ทั้ง ILdyra ได้ทั้งคิวเฟ่ทั้งอะไรเก่งๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยผมว่าคุ้มยังไงก็คุ้มครับจั่วไปเถอะครับยังไงในราคา600เพชรได้ UR แน่ๆเนี่ยคุ้มแน่นอนนะเดี๋ยววันนี้เราจะจั่วกันจนตั๋วหมดไปเลยฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาว่ากันใหม่ฮะแต่ว่าผมไม่ชอบเลยที่มันเป็นไอ้สี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมนั่นน่ะมาโผล่ตรงนั้นนะครับ อเดลาดมาเยอะๆครับผมชอบ ดูสิว่ารอบวันนี้12ทีครับจะได้ UR บ้างไหมนะฮะสีทองนี่ หลอกลวงมากๆเลยฮะ <laughs> เกลียด <laughs> เซอร์โอนะครับ นี่ครับดีจังเลยฮะหาจั่วนี่ฮะเราไม่ย้อนกลับมาหน้าแบนเนอร์นะครับเพราะว่าไม่มีใครให้ดูครับ <laughs> ดูสิว่าการันตี UR ของผมจะได้ใครนะครับเมื่อวานก็เป็นมาเชอรี่นะครับShadow Link ครับ Shadow Link นี่ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะได้เบรก5แล้วครับถ้าเบรก5จริงเดี๋ยวถ้ามีหินพอผมก็จะอัพเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่อยากได้ก็จะมีฟีน่า Shadow Link อย่างเงี้ย หมุนไหมล่ะ ไม่หมุนด้วย <laughs> อะไรรีวนี่ก็ใกล้แล้วเหมือนกันครับดีครับดีครับตัวที่ใช้และอยากได้เยอะๆมาเยอะๆฮะ <laughs> สีทองขอเป็น unit หน่อยขอยอดแล้ว ไม่เคยเลยจริงๆไม่ยอมผมจริงๆอ่ะ <laughs> ลอเรนโซนี่โอ้เบื่อหน้า <laughs> มา นะครับ ไม่ อเดลาดนี่แหละถูกต้องแล้วคุณพี่มาเยอะผมอยากได้ดาบมากเลยอ่ะอเดลาดเนี่ย คือผมเล่นพวกเลนเมดไงผมเนี่ยเอาไว้ให้เลนเมดถือ เฮ้ย <laughs> อันนี้ไม่เอา <laughs> ตัวนี้นี่ไม่มีใครพูดถึงนางเลยนะคนนี้เป็นใครชื่ออะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าจะเป็นลูกน้องของกาเซล่าปะ <laughs> ไม่มีใครสนใจนางเลยโคตรแบบเป็นหลุมนะฮะอ้าว เพิ่งเคยได้นะครับ นี่ ลาเวียสนะครับ ได้ตัวใหม่ด้วยครับ ก็ดีครับไปครับเอามีได้ UR แล้วครับ มา UR ของผม UR ของผม UR วันละนิดจิตแจ่มใสครับ ไปครับ ธงจะขึ้นไหม ถ้าธงขึ้นตอนนี้ก็จะมีโอโดอาวิเนล่า ILdyra แล้วก็ เยอร์มา4ตัวครับไปครับ เฮ้ยวิสเปอร์ <laughs> ดีใจนะเนี่ย <laughs> ดีครับดีครับเหลืออีก2ใบครับ ก่อนจบกันนะครับวันนี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้ ILdyra ก็ขอให้ได้จริงๆนะผมเองก็อยากได้นะครับแต่ว่าเอาตรงๆคือถ้ามาก็ไม่มีปัญญาปั้นแน่นอนครับเจ็บมากบอกเลย โอ้ยไม่ต้องหมุนก็ได้ไหมเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรนะไหนชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้จักกัน เมอริลุกเฮ้ย นี่ก็ปลดไป4เบรกแล้วนั่นน่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ผมนี่ดวงแตกกันนะเนี่ย ไม่ออก UR อื่นนอกจากการันตีเลยฮะตัวผ่านไปกี่ใบแล้วเนี่ย ออกมาแล้วเลเวียส ผ่านมากี่ใบแล้วนะผ่านมา มันก็คือจั่วไปทั้งหมด20ใบซื้อ2ใบแจกฟรี2ใบจั่วไป24ทีครับ24ทีเนี่ยเป็นการันตี UR 2 22ทีไม่ได้เลยครับ <laughs> เศร้าชะมัดเลย <laughs> แล้วก็ ผมทำดาบเสร็จแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาไปฟาดคนอื่น <laughs> ดอกยากมากเลยอ่ะนี่คือผมฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยนะผมแบบตอนนอนผมก็ auto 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 นะครับก็ ดาบนี้ดียังไงก็นี่ครับ Tides Assault นะครับพลังโจมตี124นะครับ Lightning Attack Up 30นะครับ Slash Attack Up 15นะครับแปลว่าออรันดูใช้ skill แรงขึ้น 45% นะครับ แรงมากๆเลยฮะงานนี้ครับต่อให้ไม่มีออรันดูก็ควรจะทำไว้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะมี Slasher สายฟ้าออกมาอีกหรือเปล่านอกจากออรันดูนะครับถ้ามันมีออกมาแล้วคุณไม่มีแบบเล่มนี้คุณจะเสียดายมากๆเลยผมบอกเลยฮะยังไงก็ควรจะทำไว้นะครับโอเคเนาะจบคลิปกันเท่านี้แหละฮะขอให้ทุกคนโชคดีได้น้อง ILdyra อย่างที่อยากได้นะครับส่วนตัวผมเองก็ค่อยว่ากันใหม่นะฮะโอเคครับสวัสดีครับ